เชิญครับ
สวัสดีเจ๊
ขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพซ้ายมือครับชื่ออะไรครับ
ชื่อบุ๊คครับ
อาชีพครับ
นักศึกษา
นักศึกษาขวามือครับชื่ออะไรครับ
อาร์มครับ
อาชีพครับ
ขายกะหรี่ปั๊บครับ
โอ้โหพูดให้จบพูดให้จบช้านี่แย่เลยเนี่ย เรามีเวลาให้คุณหนึ่งยกสามนาทีถ้าคุณมาเพราะความกล้าจงแสดงมันออกมาแต่ถ้าคุณมาเพราะความกลัวจงชนะมันครับใส่ปัญญาครับ พร้อมนะพร้อมไหม ไป
ขอบคุณครับ
ห้ามเทนนะครับ เทได้ฮือได้เชียร์ได้ห้ามเทน
ไป
ห้ามเทนครับห้ามเทนห้ามเทนห้ามเทน ห้ามเทนลี
ไป อย่าหลังอย่าหลัง ขอขอเลย
เป็นไรไหมเราอะเป็นไรไหม เป็นไรไหมเช็คด้วยชนอ่ะ
ไป
เวลาสองนาที
ไป ได้ครับ ไป ไป
ไม่ต้องห่วงผม
อย่าหลังอย่าหลัง ได้ครับ กลาง วางกลาง กลาง ไป ได้ครับ ไป ไหวไหม หายใจก่อนครับหายใจลึกๆถอนมันดังถอนมันดังหายใจลึกๆหายใจลึก ไหวเปล่า ไหวไหมครั้งหนึ่งไหม หรือยังไง ครั้งหนึ่ง พอไหมพอไหมไป ยกครับยก เหนื่อยนะขอถอดฟันยาง เอารู้สึกต่อกล้องหน่อย เหนื่อยไม่ไหวใช่ไหม
สนุกครับพี่
สนุกครั้งหน้าเอาใหม่นะโอเคครับผมมากครับตบมือ